สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะมีเคล็ดลับในการดูแลเส้นผมมาฝากทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะพากันมาทำครีมนวดผมจากมะกรูดนะคะ ช่วงนี้มะกรูดก็แก่ดีมากนะคะ สวยมากใกล้จะหมดหน้าแล้วค่ะ เราจะมาทำผลิตภัณฑ์ดีๆไว้ใช้กันนะคะ วันนี้เราก็ใช้มะกรูดอยู่สองกิโลนะคะ เราก็จะล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เราก็จะล้างอยู่ประมาณ สามถึงสี่ น้ำนะคะ ป้องกันฝุ่นหรือว่าแมลงตัวเล็กๆเกาะกับ ลูกมะกรูดของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะปอกแบบนี้ทุกลูกเลยนะคะ ส่วนข้างในของมะกรูดก็สามารถเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ค่ะ เอาไปเชื่อม หรือว่าเอาไปเป็นน้ำหมักก็ได้นะคะ เปลือกมะกรูดมีความแก่แล้วก็มีความมันมากๆค่ะ เหมาะที่จะทำผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมมากๆนะคะ วันนี้เราใช้น้ำอยู่ประมาณสองลิตร แล้วก็ต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะต้มก็อย่าลืมปิดฝานะคะ เพื่อกัก ความหอมแล้วก็น้ำมันมะกรูดของเราเอาไว้ในหม้อนะคะ แล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงให้เย็นสนิทแล้วค่อยนำมาปั่นกันค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะ สองชั่วโมง ทีนี้เราก็จะมาปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะกรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ หรือว่าไม่กรองก็ได้ค่ะ ถ้าเราปั่นละเอียดดี เพราะว่าเราทำไว้ใช้เองนะคะ เราไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ก็จะละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ ละเอียดมากเลย แทบจะไม่ต้องกรองก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะเก็บไว้ในขวดนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้ในครั้งต่อๆไปนะคะ ขวดหัวปั๊มจะมีหลายขนาดแล้วก็จะมีหลายเกรดนะคะ วันนี้ซื้อมาขวดละยี่สิบบาทก็สะดวกสบายนะคะ สำหรับคลิปทำครีมนวดมะกรูดของเราวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ทำง่ายแต่ก็ใช้ดีมากๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าว่าเราจะมาทำอะไรกันอีกนั้น กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ